5 ขั้นตอนง่ายๆครับในการไปวีซ่าจีนครับ 1ครับเรื่องของการถ่ายรูปครับจะเป็นรูป 2 นิ้วครับด้านหลังเป็นสีขาวเท่านั้นครับถ้าเป็นสีอื่นจะไม่ได้ครับโดยเฉพาะครับการถ่ายรูปครับจะต้องครับเปิดหมวก ถอดแว่นครับและที่สำคัญในเรื่องของติ่งหูครับจะต้องเห็นด้วยนะครับอย่างแฟนผมครับ เขาเห็นติ่งหูแค่นิดเดียวครับจะต้องได้ไปถ่ายใหม่ทันทีครับ2ครับหลังจากที่เราครับถ่ายรูปไปแล้วครับก็นำรูปของเราไปสแกนครับแล้วก็เข้าครับไปที่ Google นะครับพิมพ์ว่า วีซ่าจีนครับก็จะมี10 section ให้เรากรอกนะครับในส่วน section แรกครับ section ที่1ครับเป็นมีความสำคัญมากครับว่าถ้าเรากรอกผิดนะครับมันจะแก้ไขไม่ได้ครับในส่วน9 section ที่เหลือครับยังสามารถครับแก้ด้วยลายมือได้ครับเพราะฉะนั้นครับเวลากรอกครับแนะนำว่าตรวจสอบให้ดีครับจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดครับ หลังจากครับที่เราครับกรอกเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วครับเราก็นำไปยื่นครับที่สถานทูตครับ ถ้าเกิดว่าเราครับเคยไปจีนครับก็นำพาสปอร์ตเก่าไปด้วยแล้วก็พาสปอร์ตใหม่ครับพาสปอร์ตใหม่ครับเขาจะไม่ได้แนะนำในเว็บครับให้เราเตรียมไปด้วยครับในเรื่องของสำเนาครับก็จะมีรูปถ่ายครับไม่ได้ใช้แต่ผมว่าแนะนำว่าพกติดรูปถ่ายไปด้วยก็ดีครับเผื่อฉุกเฉินครับอาจจะมีการแก้ไขครับก็จะได้มีรูปถ่ายสำรอง แล้วก็มีครับเรื่องของจองโรงแรมจองที่พักครับวันเวลาตั๋วเครื่องบินครับ ยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่ครับแล้วก็รอครับ หลังจากครับที่เราครับกรอกเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วครับเราก็นำไปยื่นครับที่สถานทูตครับ ถ้าเกิดว่าเราครับเคยไปจีนครับก็นำพาสปอร์ตเก่าไปด้วยแล้วก็พาสปอร์ตใหม่ครับพาสปอร์ตใหม่ครับเขาจะไม่ได้แนะนำในเว็บครับให้เราเตรียมไปด้วยครับในเรื่องของสำเนาครับก็จะมีรูปถ่ายครับไม่ได้ใช้แต่ผมว่าแนะนำว่าพกติดรูปถ่ายไปด้วยก็ดีครับเผื่อฉุกเฉินครับอาจจะมีการแก้ไขครับก็จะได้มีรูปถ่ายสำรอง แล้วก็มีครับเรื่องของจองโรงแรมจองที่พักครับวันเวลาตั๋วเครื่องบินครับ ยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่ครับแล้วก็รอครับ สุดท้ายครับกับทางเจ้าหน้าที่ครับก็จะให้เราชำระเงินแล้วเขาก็จะเก็บครับพาสปอร์ตของเราไว้ก่อนนะครับเพื่อทำเรื่องครับแล้วเราก็นัดตามวันเวลาครับที่เขากำหนดให้แล้วก็มารับเล่มครับหลังจากนั้นครับเราก็เตรียมเลยครับ กระโปรงกระเป๋าครับแพ็คแล้วก็ไปเที่ยวอย่าง happy ครับ
สิ่งสำคัญครับอย่าลืมติดประกันต่างประเทศไว้ด้วยนะครับจะได้อุ่นใจเวลาไปเที่ยวครับมีข้อสงสัยครับเกี่ยวกับประกันเดินทางครับประกันรถประกันบ้านครับสอบถามเข้ามาได้ครับในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับก็จะนำคำถามของท่านครับมาตอบให้หายข้องใจวันนี้สวัสดีครับ